สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ช่องนี้เราจะแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการงานการเงินความรักของชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงเดือนมีนาคม 2563 ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ 2 ดาบค่ะ ใบที่ 2 8 เหรียญนะคะ ใบที่ 3ไพ่ พระสังฆราชนะคะ ราชาถือไม้เท้า ไพ่ The Emperor 9 เหรียญ 4 ถ้วยค่ะ ไพ่ Chariot 2 เหรียญค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อน การงานนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่สองดาบ ผู้หญิงคนนี้นะคะ นั่งอยู่บนแท่นหินตรงนี้ค่ะ ปิดตานะคะ มีดาบไขว้กันอยู่2อัน ในเรื่องงานค่อนข้างจะสับสนนะคะ ลังเลใจนะคะ คิดไม่ออกว่าจะเลือกทางไหนดี คิดไม่ออกว่าจะเลือก อะไรดี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณยังไม่รู้เลยค่ะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ยังชั่งใจอยู่เลย ยังตัดสินใจไม่ได้เลย ยังลังเลอยู่เลยนะคะ หรือหลายๆท่านอาจจะเกิดสภาวะอารมณ์ที่ มัน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาในคนในที่ทำงานนะคะ สภาวะในเรื่องของงานในช่วงเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ค่อนข้างเหนื่อย ไพ่ The Emperor มาพร้อมกับไพ่ราชาถือไม้เท้าเนี่ย ภาระค่อนข้างหนักเหนื่อยนะคะ The Chariot เนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ ในเรื่องของงาน อาจจะเดินทางต่างจังหวัด อาจจะเดินทางต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้ ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่อะค่ะ 2 เหรียญเนี่ย บางทีแบบงานอาจจะมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆเข้ามาให้แก้นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ ไพ่สี่ถ้วยเข้ามา สิ่งผลตอบแทนที่ได้หรือผล ในเรื่องของงานเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นดั่งที่คุณคาดคิดเอาไว้เท่าที่ควรนะคะ ทั้งๆที่คุณกำลังพยายามลงทุนลงแรงทำ8เหรียญผู้ชายคนนี้นั่งตอกเหรียญอย่างเพียรพยายาม อย่างใช้ความสามารถอะค่ะ เป็นคนที่มีความทักษะความรู้เฉพาะด้านเฉพาะทางที่เขาทำอยู่นะคะ เป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน แต่ดูแล้วผลประกอบการนะคะ ในเรื่องของงานในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ใครที่รอคอยเงินก้อนนะคะ จากการทำงาน ไพ่9เหรียญเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อน แล้วก็ไพ่ The Chariot เนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ การใช้อารมณ์นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การ ทำงานที่ค่อนข้างที่จะมุทะลุนะคะ ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องของงานมาก ไพ่พระขึ้นมาเนี่ยไพ่พระสังฆราชขึ้นมา ก็มีเกณฑ์ที่ใครที่มีปัญหานะคะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือ กับคุณในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆท่านอาจจะรู้สึกกดดันนะคะเจ้านายหัวหน้าในที่ทำงานค่อนข้างที่จะกดดันคุณเขาค่อนข้างที่จะเพ่งเล็งคุณเป็นพิเศษนะคะในช่วงเดือนนี้ หรือใครบางคนเนี่ยค่ะกำลังจะได้รับโอกาสดีๆนะคะได้รับโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งราชาถือไม้เท้าแต่มันจะต้องเป็นการเดินทางโยกย้ายไปในที่ที่ไกลนะคะที่คุณไม่อยากไปทำให้คุณเนี่ยกำลังสับสนลังเลใจอยู่นะคะว่าคุณจะรับตำแหน่งนี้ดีไหมนะคะไพ่ราชาถือถ้วยเนี่ยใครที่ทำงานด้านบริการนะคะ จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยในช่วงเดือนนี้หรือใครที่ทำการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะ เรามาดูไพ่สรุปนะคะในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ10คทาเหนื่อยนะคะชาวราศีมีนเดือนนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆ10คทามาพร้อมกับชาริออตเนี่ยทำงานไม่ได้แบบแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยล่ะค่ะทุ่มเทนะคะ มาพร้อมกับไพ่8เหรียญเนี่ยโอ้โหคุณตั้งอกตั้งใจทุ่มเทให้กับงานเป็นอย่างมากไพ่ใบต่อมาค่ะไพ่เดทนะคะใครที่กำลัง รอคอยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนนะคะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไพ่เดทเข้ามาพร้อมกับไพ่2เหรียญเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานแต่ว่า4คทา4ขอโทษค่ะ4ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้ไม่ได้เป็นงานที่คุณอยากได้เท่าไหร่แต่คุณก็อยากจะไปแล้วนะคะจากจุดนี้ ทำให้คุณสับสนนะคะ2ดาบเนี่ยทำให้คุณลังเลใจว่าคุณจะไปดีไหมนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็น่าจะเลือกที่จะจบนะคะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะเพราะมีไพ่เดทขึ้นมานะคะในเรื่องของงาน1ดาบค่ะใครที่มีปัญหาใครที่เจอกับอุปสรรคในเรื่องของงานใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ลังเลใจอยู่2ดาบนะคะมาพร้อมกับ1ดาบเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคุณจะตัดสินใจได้ค่ะ เรื่องงานของคุณนะคะคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินการเงินนี่หลายๆท่านกำลังพยายามทำงานหาเงินพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว8เหรียญนะคะ มาพร้อมกับ9เหรียญในช่วงเดือนนี้การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่น การเงินค่อนข้างจะเข้ามาเยอะ หลายๆท่านมีเกณฑ์การกู้ยืมเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ2เหรียญ9เหรียญ8เหรียญเนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่รอคอยข่าวที่จะกู้ยืมเงิน ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มาดูไพ่ในเรื่องเงินไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่เด็กถือดาบ ใบที่3 7ดาบ เรื่องเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเอาไว้ให้ดีๆนะคะสำหรับเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ7ดาบเนี่ยบางทีให้ใครยืมเงินไปแล้วโอกาสได้คืนก็จะยากนะคะไพ่ Hermit บอกว่าเดือนนี้ไม่ค่อยจะอยากใช้จ่ายนะคะ พยายามที่จะเก็บออมพยายามที่จะเก็บเงินเอาไว้แต่หลายๆท่านเนี่ยภาระหนี้สินก็ยังเยอะอยู่นะคะไพ่2เหรียญเนี่ยการเงินเข้ามาก็ต้องหมุนใช้จ่ายนะคะกับภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องจ่าย เรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะความรักของชาวลัคนาราศีมีนสำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยไพ่2ดาบบอกเลยว่าคุณกำลังสับสนกำลังว้าวุ่นใจยังตัดสินใจไม่ถูกหลายๆท่านตอนนี้กำลังรู้สึกว่า คุณอยากจะพักใจคุณอยากจะอยู่ อยากจะทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว8เหรียญนะคะหรือคุณกำลังคิดพิจารณาตรึกตรองในความสัมพันธ์น่ะและขอเวลาอยู่กับตัวเอง9เหรียญเนี่ยการที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้คิดอะไรเนี่ยคุณน่าจะสบายใจกว่าการที่คุณได้อยู่กับคู่นะคะหลายๆท่านเนี่ย อาจจะคบกับชาวต่างชาตินะคะไพ่ The Emperor นะคะ อาจจะทำงานต่างที่ต่างถิ่นห่างไกลนะคะ The Emperor กับ The Chariot เนี่ย ก็ระมัดระวังการสื่อสารค่ะเพราะความห่างไกลเนี่ยบางทีแบบอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจพูดจา ขัดแย้งกันนะคะไพ่สองดาบขึ้นมาเนี่ยให้ระวังในเรื่องคำพูดเอาไว้ให้มากๆนะคะหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไว้สี่ถ้วยเนี่ยบางทีแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิดเอาไว้ ทำให้คุณเครียดทำให้คุณกังวล2เหรียญมีเกณฑ์ที่ใครที่มีปัญหาการมีโอกาสที่จะ คนรักเก่าจะกลับเข้ามานะคะ โดดเด่นนะคะสำหรับคนที่คบกับชาวต่างชาติในช่วงเดือนนี้ไพ่ King of Cups นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูแล take care เอาใจใส่คุณดีนะคะแต่ว่าเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขาอะค่ะทำให้ ค่อนข้างที่จะ ห่างเหินกันนะคะอาจจะไม่มีเวลาดูแลกันในช่วงเดือนนี้ไพ่พระสังฆราชเข้ามานะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดูจะห่างๆนะคะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ไพ่ Emperor นี่บางทีก็แอบส่องแอบมองแอบดูอยู่อะแต่แบบนิ่งๆนะคะดูแบบห่างๆอย่างห่วงๆนิ่งๆเฉยดูท่าทางไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะแต่ หลายๆคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน เรามาดูแนวโน้มในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ไพ่ The Moon ไพ่ Empress นะคะ และ3ถ้วย The Moon กับ3ถ้วยนี่ก็ อาจจะเป็นเกณฑ์การนอกใจ ความ ไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆกับคุณนะคะ3ถ้วยเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าคน2คนนะคะ มันมีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ไพ่ The Empress นะคะสำหรับใครที่รอคอยการมีบุตรนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ในความสัมพันธ์ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ไพ่ The Empress แนะนำค่ะ การดูแลเอาอกเอาใจกันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่2ดาบเนี่ยขึ้นมาในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนไพ่2ดาบ2ดาบมันเกิดจากความห่างไกลนะคะ ความห่างไกล ทำให้การติดต่อการสื่อสารของคุณค่อนข้างที่จะเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาในเรื่องการสื่อสารเป็นส่วนใหญ่นะคะ แฟนหรือคู่ก็เขาอาจจะไปทุ่มเทกับอะไรบางอย่าง นะคะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเขาอาจจะไป ยุ่งอยู่กับงานนะคะ อัศวินถือThe Chariot เนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางไกลไกลถึงต่างประเทศได้เลย ความห่างไกลทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการสื่อสารค่ะ ประเด็นสำคัญเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยน่าจะมาเกิดมาจากการสื่อสารกันนี่แหละค่ะ ที่ไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะกันนะคะ ไม่มีเวลาให้แก่กัน King of Cup นะคะ King of Cup คนนี้เขาอาจจะ มีเป็นเห็นถ้วยไหมคะ ที่อยู่ในมือของราชาคนนี้ ราชาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ย เขาเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่หรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ คือคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ อ่อนโยนอ่อนไหวง่ายนะคะ อาจจะมีสิ่งยั่วยุไพ่ The Lover เข้ามาเนี่ย อาจจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ แล้วเขาก็ยังลังเลใจยังเลือกไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ กับไพ่ The Lover ยังคงจะต้องแบบปรับ Temperance นะคะ ก็ต้องปรับเข้าหากันหลายๆท่านเนี่ย ก็ยังวนเวียนอยู่กับความรักที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ เกิดการหึงหวงความไม่เข้าใจกัน เพราะว่า ในความสัมพันธ์อ่ะมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่อ่อนไหวง่ายนะคะ ต่อความสัมพันธ์ปันใจไปให้คนอื่นนะคะ แล้วแนวโน้มเนี่ย ความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนไพ่บอกว่าคุณควรจะต้อง มีสติค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาค่อยๆใช้ความอ่อนโยนในการแก้ไขปัญหา สิงโตเปรียบเสมือนอุปสรรคปัญหานะคะ คุณต้องใช้สติต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาครั้งนี้แล้วล่ะค่ะแล้วระมัดระวังให้มากๆนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ย การสื่อสารเป็นประเด็นสำคัญสำหรับคุณเลยล่ะค่ะ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะสำหรับใครที่รอคอย คนรักนะคะในช่วงนี้คุณอาจจะเหงาเหงา9เหรียญนะคะ คนรักไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ ก็ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยกันนะคะ ต่อมาเรามาดูสำหรับคนโสดค่ะ ไพ่สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณจะไปมุ่งมั่นจะไปโฟกัสอยู่กับงานอยู่กับเงินซะส่วนใหญ่ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีอะนะคะ มีไพ่ราชาขึ้นมา ไพ่ราชาถือถ้วย ไพ่ราชาถือดาบ ขอโทษค่ะ ไพ่ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Emperor ขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เป็นบุคลิกที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองหน่อยนะคะ เข้ามาเพื่อจะสานความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ที่เป็นคนโสด คุณยัง ไม่กล้าที่จะเปิดใจรับคนใหม่ 1ถ้วยเนี่ยมีคนเข้ามาแต่คุณยังปิดตาที่จะเลือกหลายๆคนนะคะ อาจจะมีช้อยมาให้เลือกมากกว่า1คนนะคะ มีคนเข้ามาเยอะคุณยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าคุณจะเลือกใครนะคะ ไพ่5ดาบยังขัดแย้งกับตัวเองอยู่เลยนะคะว่า เลือกไม่ได้สุดท้ายขออยู่คนเดียวไปก่อนไหมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะที่เป็นคนโสดน่ะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจ น่าจะยังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าคนที่ห่างหายกันไป คนรักเก่าจะกลับเข้ามาด้วยนะคะ 8 ถ้วยมาพร้อมกับ2เหรียญเนี่ย คนเก่าๆที่เคยรู้สึกดีอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามา ขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดวงนี้จะเป็นภาพรวมของใครหลายๆคน อย่าเก็บไปเป็นประเด็นที่กังวลนะคะ ก็สิ่งไหนที่ไม่ดีก็อย่าเอามาคิดมากวิตกกังวลนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อแอดไลน์มาได้นะคะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ ขอบคุณสำหรับการเข้ามากดติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ